พอสุรไซเนาะ วันนี้ก็มาพบกับผมจอวิพาลุยนะครับ คือว่าวันนี้ก็เราจะมาหว่านข้าวนะทุกคน โอเคนะทุกคน พามาดูนะครับ เราจะให้ดูนะครับ เขาโทกคืนนี้เขาโทกกันยังไงนะทุกคน มึงหล่อแน่เบื่อป่ะ เบื่อตึ้ง นี่นะทุกคน แบบนี้นี่นะครับ นี่ครับ เราต้องเฉแบบนี้นะครับ นี่ง่ายๆนะทุกคน คือแบบว่าโบราณดั้งเดิมนะทุกคน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เราจะได้อาชีพใหม่ๆนะทุกคน เริ่มไม่ยอมแล้วพี่
ฮะ
พี่อย่างนั้น นี่นะทุกคน ง่ายๆครับ แบบโบราณดั้งเดิมนะทุกคน
กดไลค์กดแชร์นะ
กดไลค์กดแชร์เนี่ย ไว้เมื่อน่ะ ช่วยหน่อย หน้าไม่ หน้าอยู่ไม่เปิดหรอก เปลี่ยนอะไรบางอย่างเต้ย ไว้เลย แต่ใหญ่ไว้ป่าให้ทุกคืนนี้ก็ ไปย้อนเล็บเลยหน่อย แต่น้องแต่บายบาย ไปเล็บเลยว่าถ้วยเราเนาะ แม่ไปอยู่ในเต้ใหญ่ว่ะ พอปีเลยแล้วงานเลย โอเคนะทุกคน มา มา เวลาเจนี่ เอาถ้าเกิดโดนเจนี่
อีกแล้วจูคีด้วยนะ มาจูคีอ่ะ ที่ยังจู
พูดตรงนี้นะครับ เราอยู่ฝั่งนี้นะทุกคน
มาบอกไว้ว่าแล้ว นี่ที่เลย นี่ที่นะผู้ใหญ่
โอ้โห คือแบบว่าง่ายเกินนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะ
มาบอกไว้อันตาเบื่อดอน
เหนื่อยเหมือนกันนะครับ
เบื่อหมดแล้วนะ
ถ้าปลูกในเมืองนี่ไม่ใช้แบบนี้นะทุกคน เขาจะใช้เป็นเครือนะครับ เครือปลูกข้าวนะทุกคน อันนี้เป็นไม้ทูบมือนะครับ นี่ครับทุกคน
ทูบไอ้เคาะ
จันนะครับ โอเค เราไปชมกันนะครับทุกคน ไป let's go
โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เรากำลังจะพักนะทุกคน อีกโหลนึงก็อยู่ข้างล่างโน้นนะครับ อยากขึ้นมาไม่ถึงนะครับทุกคน พอได้ขึ้นมาถึงก่อนก็พักก่อนนะครับทุกคน นี่นะครับ นี่ครับ น้ำพัดแล้วนะทุกคน โอ้ คือว่าฝนตกนะครับทุกคน ไม่มี คือว่าไม่มีอะไรยังไงอะ ที่พักด้วยนะครับ เราก็อยู่ตากฝนนี่แหละครับทุกคน นั่นแหละ ดูดิ โอ้โห ตกไม่ค่อยจะหนาสักเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ นี่นะทุกคน โอ้โห คือว่าปลูกข้าวแบบโบราณดั้งเดิมนะทุกคน แบบสมัยรัชกาลที่ 1 ที่ 2 นะครับ น่าจะประมาณนั้นนะทุกคน แบบสมัยก่อน ปู่ย่าตายายนู้นนะทุกคน นานแล้วนะครับ ผมคิดว่าน่าจะรัชกาลนู้นนะครับ นี่ครับ เขาใช้เป็นไม้ไผ่นะครับทุกคน แล้วก็เอาเสียนยังไง ซ้อนนะครับทุกคน นั่นแหละ นี่ครับ หว่านข้าวแบบโบราณดั้งเดิมนะครับ นี่นะครับ เอาแบบว่าใส่ในกำกาในมือนะทุกคน แล้วก็ใส่ลงไปนะครับ ทีละนิดๆ นะครับ ก็ใส่เยอะๆ นะ อาจจะปลูกแล้วมันจะไม่อันนี้นะ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะทุกคน เสร็จแล้วแหละ นี่นะครับ
โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ปลูกข้าวเสร็จแล้วนะครับทุกคน นี่นะ ฝั่งนู้นก็อยากปลูกนะทุกคน
จะพยาเลย นี่ไม่หรอ พยาใจเย็น
ก็ถูกอ่ะ
ก็ไม่มาหรอ
ไม่ว่า ไม่อยากอ่ะ โอเคนะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะทุกคน แล้วก็ ดูดูดู โอเคนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะกลับบ้านนะทุกคน ก็หว่านข้าวเสร็จแล้วนะครับ ปลูกข้าวเสร็จแล้วนะทุกคน น่าจะหว่านข้าวนะ ไม่ใช่ปลูกข้าวนะครับ ยังไม่ออกผลออกดอกนะทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบายทุกคน อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะครับ หน้าฝนนะครับทุกคน